สวัสดีค่ะ พบกับหลักสูตรการอบรมปฏิบัติการออนไลน์นะคะ หรือว่า Online Workshop เพื่อพัฒนาครูสู่สังคมดิจิทัลนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกับหลักสูตรการสร้างบทเรียนออนไลน์ด้วย vonder go โดยคุณครูรัชดากรพงษ์ลือทัศน์ค่ะสำหรับ vonder go นะคะก็เป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาโดยคนไทยนะคะ เพื่อให้คุณครูได้เข้ามาสร้างบทเรียนแบบออนไลน์นะคะ ในการสร้างบทเรียนของ vonder go นะคะ จุดเด่นของ vonder go ก็คือเป็นเกมตอบคำถามนะคะ ที่เราจะต้องเอาชนะบอสให้ได้ เป็นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้แบบกลุ่มนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนมากขึ้น เพราะว่าการแพ้ชนะนะคะ ขึ้นอยู่กับทุกคนเลยสำหรับคุณครูนะคะ ก็จะมีหน้าที่เป็นผู้ควบคุมชั้นเรียน โดยคุณครูเข้าไปสร้างบทเรียนผ่านการตั้งโจทย์ และสามารถใส่รูปใส่เสียง หรือว่าคลิปวิดีโอประกอบได้เลย รูปแบบการตั้งโจทย์คำถามนะคะ ก็จะมีให้คุณครูได้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียว หรือว่าเลือกคำตอบที่ถูกต้องหลายคำตอบสำหรับนักเรียนนะคะ เข้าใช้งานยังไงนะคะ นักเรียนสามารถเข้าใช้งานโดยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ ที่คุณครูเปิดไว้บนหน้าจอนะคะ หลังจากจบเกมนะคะ คุณครูสามารถดูผลการวิเคราะห์พัฒนาการของนักเรียนได้แบบละเอียดยิบเลยนะคะ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับ vonder go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่เว็บไซต์ vonder go นะคะ โดยการพิมพ์ค้นหาที่ Google ได้เลยค่ะว่า vonder go จากนั้นนะคะให้คุณครูคลิกที่ลิงก์ Wonder Thailand และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ vonder go นะคะ ในการเข้าใช้งานนะคะสำหรับคุณครูที่มีอีเมลอยู่แล้วนะคะ คุณครูสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกที่ vonder go เลือกตัวตนของเรานะคะ ว่าเราเป็นคุณครูเราก็คลิกเลือกที่คุณครูได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูสามารถคลิก Continue with Google ได้เลยนะคะเลือกอีเมลที่เราต้องการเข้าใช้งานค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของการจัดการบทเรียน vonder go นะคะ ซึ่งในหน้านี้คุณครูสามารถเข้ามาสร้างบทเรียนของคุณครูได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นสร้างบทเรียนนะคะ ก่อนอื่นขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่า vonder go แบบฟรีนะคะ จะมีจำนวนผู้ใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบ ผู้ใช้งานเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าตัว vonder go นะคะ หากคุณครูเข้ามาแล้วนะคะ คุณครูคลิกที่บทเรียนพร้อมใช้งานนะคะบทเรียนพร้อมใช้งานนะคะ จะมีประเภทหมวดหมู่ของแต่ละวิชาให้คุณครูได้เลือกใช้งาน หากบทเรียนที่พร้อมใช้งานไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของคุณครู คุณครูสามารถสร้างบทเรียนของเราได้นะคะ โดยการคลิกที่บทเรียนของฉันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มสร้างบทเรียนของเราค่ะ โดยการคลิกที่สร้างบทเรียนนะคะ จากนั้นก็ตั้งชื่อบทเรียนค่ะ เลือกวิชานะคะ ระดับชั้นค่ะ เพิ่มรูปหน้าปกนะคะ เราสามารถกำหนดคะแนนที่ผู้เล่นจะต้องผ่านเกณฑ์นะคะ ก็คือขั้นต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ขอตั้งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มชุดคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ โดยจะเลือกเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะคะ เลือกรูปแบบก็คือเลือกหนึ่งคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คลิกได้เลยค่ะ จากนั้นตั้งคำถามค่ะ คุณครูสามารถเลือกข้อความจากข้อสอบของคุณครูมาได้เลยนะคะ เราสามารถปรับแต่งข้อความคำถามได้ค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ หรือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ หรือคุณครูจะแทรกเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ โดยการคลิกที่สัญลักษณ์รูปภาพนะคะ คุณครูก็แอดรูปภาพเข้ามาได้นะคะ จากนั้นกำหนดตัวเลือกค่ะหากต้องการเพิ่มตัวเลือกให้คลิกที่เพิ่มตัวเลือกได้เลยนะคะ ตามที่คุณครูต้องการได้เลยค่ะจากนั้นกำหนดคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โดยการคลิกที่เครื่องหมายถูกหน้าตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะ คุณครูสามารถกำหนดคำอธิบายได้นะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงตอบข้อนี้นะคะ ทำไมข้อนี้ทำไมถึงถูกต้องนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะไม่กำหนดนะคะ ก็ปิดไป หากต้องการกำหนดก็กดเปิดได้เลยค่ะกำหนดระยะเวลาในการทำข้อนี้ หนึ่ง นาที จากนั้นคลิกบันทึกค่ะ คำถามชุดที่หนึ่งก็จะมาปรากฏอยู่แถบเมนูด้านซ้ายให้เรานะคะ เรามีคำถามหนึ่งข้อแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปสร้างคำถามอีกหนึ่งข้อ โดยการคลิกที่เพิ่มชุดคำถาม เราจะเลือกเป็นรูปแบบเลือกหนึ่งภาพที่ถูกต้องนะคะจากนั้นก็ตั้งคำถามได้เลยค่ะ ปรับแต่งข้อความคำถามได้เลยนะคะ จากนั้นในรูปแบบของตัวเลือกนะคะ ก็จะให้คุณครูเพิ่มรูปภาพนะคะ จากนั้นก็กำหนดคำตอบที่ถูกต้องเหมือนเดิมค่ะ โดยการคลิกเครื่องหมายถูกนะคะ ด้านหน้าตัวเลือกที่ถูกต้อง จากนั้นกำหนดระยะเวลาในการทำข้อสอบนะคะ หนึ่ง นาที หากต้องการเพิ่มคำอธิบายของข้อที่ถูกต้องนะคะ คุณครูสามารถกดเปิดได้ค่ะ หรือจะปิดไว้ก็ได้นะคะ หากไม่ต้องการอธิบายเพิ่มเติม จากนั้นกดบันทึกค่ะ คำถามชุดที่สองก็จะมาปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณครูสามารถกดพักเพื่อสร้างข้อสอบต่อนะคะ ให้ครบ ห้า ข้อ จากนั้นกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เมื่อคุณครูสร้างข้อสอบครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ให้คุณครูทำการกดบันทึกค่ะ ในลำดับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทำการสร้างบทเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ บทเรียนของเรานะคะ ก็มาปรากฏอยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการนำบทเรียนที่เราสร้างนะคะ ไปใช้งาน ในการนำบทเรียนไปใช้งานนะคะ ให้คุณครูคลิกเล่นบทเรียนนี้นะคะ จากนั้นให้คุณครูเลือกนะคะ ว่าจะมอบหมายเป็นการบ้านหรือจะเปิดเป็นแบบห้องเรียนแบบเรียลไทม์ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันในห้องนะคะ โดยการคลิกเปิดห้องเรียนนะคะ จากนั้นให้คุณครูเลือกรูปแบบการมอบหมายงานนะคะ ว่าจะให้เป็นแบบมอบหมายการบ้าน หรือจะเปิดห้องเรียนนะคะ ให้เด็กๆได้ทำร่วมกันในคาบเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูรูปแบบที่หนึ่งกันค่ะ โดยการเปิดห้องเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดห้องเรียนนะคะ ระบบจะให้เราทำการตั้งค่า โดยการเลือกด่านก็เลือกได้แค่หนึ่งด่านนะคะ เพราะเราเป็นแบบฟรีนะคะ จากนั้นก็มาตั้งค่านะคะ เราต้องการสลับคำถามหรือไม่นะคะ ถ้าต้องการก็กดเปิดนะคะ สลับตำแหน่งตัวเลือกนะคะ เปิดระบบถามตอบได้นะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์ถามเราเข้ามาได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวปิดไว้ คิว อาร์ Code นะคะ เปิดเข้าแบบ คิว อาร์ Code เปิดไว้นะคะจำนวนผู้เล่นสูงสุดนะคะ ที่แสดงบน Leaderboard เมื่อจบเกมนะคะ ก็คลิกเลือกสูงสุดเลยค่ะ ยี่สิบ คน เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นมาด้านบนค่ะ ให้คุณครูคลิกเปิดเกม จากนั้นกด Play ค่ะ ก็จะเริ่มได้ยินเสียงดนตรีแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเริ่มตื่นเต้นนะคะ ในการเข้าใช้งานสำหรับเด็กๆนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะเข้าเป็นเว็บไซต์นะคะ Wonder นะคะ ให้เด็กๆเข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ Wonder Play นะคะ Wonder Play ค่ะ จากนั้นคลิกเล่นเกม Wonder ค่ะ ให้เด็กๆกรอกรหัสห้องนะคะ รหัสห้องก็จะอยู่ด้านบน คิว อาร์ Code นะคะ สามศูนย์ห้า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  นะคะ เด็กๆก็จะกรอก จากนั้นคลิกเข้าเกมค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นหน้าตาโปรแกรมของนักเรียนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนักเรียนจะต้องมีการพิมพ์ชื่อ สามารถเลือกตัวละครได้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกตัวละครได้ จากนั้นคลิกสร้างตัวละครค่ะ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมนักเรียนนะคะ และนี่คือหน้าตาของโปรแกรมของคุณครูนะคะ นักเรียนที่เข้ามาแล้วก็จะเข้ามารออยู่ในห้องแบบนี้นะคะ รอเพื่อนคนอื่นๆนะคะ เมื่อมีนักเรียนเข้ามารอพร้อมแล้วนะคะ คุณครูนะคะ สามารถกดสตาร์ทได้เลยค่ะ ตัวเกมก็จะเข้ามายังด่านนะคะ ที่มีบอสนะคะ ในส่วนนี้นะคะ คุณครูจะต้องบิ้วนักเรียนสุดๆเลยนะคะ เพื่อให้เกิดความ ตื่นเต้นนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะกดเริ่มนะคะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ เขาจะบอกรูปแบบคำถามนะคะ อัลกอริทึมหมายถึงข้อใดนะคะ เรามาดูหน้าจอของเด็กๆกันค่ะ เด็กๆก็จะต้อง เอ่อ เลือกนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ เมื่อเด็กๆตอบคำถามแล้วนะคะ ก็จะสู้กันกับตัวละครนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เด็กๆจะสนุกมากเลย จากนั้นระบบจะทำการสรุปนะคะ ว่ามีนักเรียนตอบถูกกี่คนตอบผิดกี่คนนะคะ นักเรียนสามารถอ่านคำอธิบายได้นะคะ ถ้าเกิดคุณครูได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นกดกลับค่ะ เราไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ จะทำการจัดอันดับนักเรียนนะคะ ว่าคนไหนได้คะแนนสูงที่สุดนะคะ จากนั้นกดเริ่มข้อต่อไปค่ะ รอคำตอบจากเด็กๆนะคะ อ่า เมื่อมีตอบผิดหนึ่งคนนะคะ โดนปาลูกดอกกลับมาค่ะ ระบบทำการสรุปคะแนนให้นะคะ ตอบถูกหนึ่งคนตอบผิดหนึ่งคนนะคะ จากนั้นกดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะมีบอสออกมานะคะ ให้เด็กๆได้ต่อสู้กับบอสนะคะ มีเด็กๆตอบมาแล้วหนึ่งคนนะคะ เย้ ตอบถูกทั้งสองคนเลยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เราจะเริ่มสู้กันกับบอสแล้วนะคะ เย้ มีเด็กๆตอบถูกสองคนนะคะ จากนั้นกดต่อไปค่ะ เย้ เด็กๆก็เดินทางมาถึงข้อสอบข้อสุดท้ายนะคะ ด้วยความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ จากนั้นระบบจะทำการสรุปคะแนนนะคะ แล้วก็จัดลำดับผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ คุณครูสามารถกดบันทึกการเล่นและออกได้เลยนะคะ หรือจะกดออกได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องบันทึกก็ได้นะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ สำหรับการเข้าใช้งานแบบเปิดห้องเรียนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ รูปแบบที่สองนะคะ เราจะมาใช้งานบทเรียนโดยการเลือกอีกรูปแบบหนึ่งที่เหลือนะคะ โดยการคลิกเล่นบทเรียนที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเลือกมอบหมายการบ้านค่ะ คุณครูก็ตั้งค่าได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะไม่มีให้เลือกด่านนะคะ จากนั้นกด Start Challenge ได้เลยค่ะ ค่ะ ในการกด Start Challenge นะคะ คุณครูจะได้เป็นลิงก์นะคะ ในการเข้าใช้งานนะคะ แล้วก็เป็น คิว อาร์ Code นะคะ ซึ่งในส่วนนี้คุณครูสามารถกด Copy Link นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เด็กๆได้เลย และในการส่งการบ้านนะคะ ให้คุณครู Copy Link นี้นะคะ ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในการมอบหมายการบ้านหน้าตาที่เด็กๆเข้ามาใช้งานจะเป็นยังไงกันนะคะ เมื่อเด็กๆคลิกตามลิงก์ที่อยู่ที่คุณครูส่งให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะเข้ามาใช้งานนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เมื่อคลิกปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ คุณครูสามารถแก้ไขชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเลือกตัวละครหรือเลือกด่านได้นะคะ แล้วก็กดกลับค่ะ เด็กๆก็กดเริ่มเกมได้เลยค่ะ หน้าตาที่เด็กๆทำเป็นการบ้านก็จะ เหมาะกับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนด้วยนะคะ ออกมาทำนอกรอบหรือเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ เรามาทำข้อสุดท้ายกันค่ะ อ๋อ ว่าตอบผิดนะคะ อ่ะ เรามาดูสรุปผลคะแนนกันค่ะในข้อสุดท้าย ระบบจะทำการสรุปคะแนนให้เราค่ะ ได้ทั้งหมดกี่คะแนน ได้รับเหรียญด้วยนะคะสำหรับการทำแบบเป็นการบ้าน ซึ่งเหรียญนี้สามารถนำไปแลกเป็นด่านหรือว่าตัวละครได้นะคะสำหรับเด็กๆนะคะ จากนั้นคลิกถัดไปค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของการสรุปผลนะคะ โดยให้คุณครูมาที่บทเรียนของฉันนะคะ จากนั้นไปที่รูปแผนภูมินะคะ จากนั้นมาดูที่หัวข้อผลการวิเคราะห์นะคะ section ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเปิดแบบห้องเรียนครั้งที่หนึ่งนะคะ คุณครูสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ สรุปผล นักเรียนทั้งหมดสองคนนะคะ ชื่ออะไรบ้าง ตอบผิดตอบถูกข้อไหนบ้างนะคะ สามารถกดดูรายงานผลแต่ละข้อได้เลยนะคะ ละเอียดมากนะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ในการสร้างบทเรียนออนไลน์ด้วย vonder go นะคะ ยังไงก็อย่าลืมส่งงานกันเข้ามานะคะ เพื่อรับเกียรติบัตรนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ